แม่งเยอะอีกโหลดนาน
ให้มันใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโทรศัพท์กูสู้
controller ควรจะ
ไม่เวลามันลง
หยิบง่ายจับง่าย
YouTube มันจะ ไอ้นี่นานไง
เพราะฉะนั้นมันต้องใหญ่กว่าโมเดลนะ
เฮ้ยเผื่อได้โฆษณา
อ้าวทำไม
แต่ก็อย่าให้มันเทอะทะเกินไปนะครับ ให้มันพอดีพอดีใหญ่กว่านิดหน่อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราคลิกขวาที่ controller เอ่อจริงๆไอ้ตัวนี้เรียกว่าเส้น curve นะครับ แต่ว่าเรามาใช้เป็น controller เราเลยเรียกว่าเรียกมันว่า controller นะ คลิกขวาค้าง เปลี่ยนเป็น control vertex มันจะขึ้นจุดมาให้เราสามารถปรับทรงมันได้นะ เนี่ยสามารถปรับรูปทรงได้นะครับ
ฮะ อะไรนะ <coughs> อ่าอะไรนะ
โดยที่ ที่สำคัญก็คือเราจะยกที่ปลายนะครับ ให้มันเชิดขึ้นนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นทำไมตีทำไม
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ อ่ะยกปลายที่หัวอีกนิดนึงด้วย ประเด็นก็คือ เวลาเรา animate อ่ะหลายครั้งเราจะไปทำที่มุม side แล้วถ้าเกิดมันติดกับเส้น grid แล้วมันวางอยู่ที่พื้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะมองไม่เห็นเส้น controller เราก็เลยต้องต้องยกอันเนี้ยขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้เขาเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
ยก ยกไงอ่ะ
ไม่กู <laughs> ยังไม่
หรือว่าอาจจะบิดให้มันแบบ
เอาได้แล้ว
ให้มันมีความ มีความไม่เท่ากันของซ้ายขวา เพื่อที่มันจะได้มองเห็นง่ายๆ ว่าเออนี่คือ controller อยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ยังไงนะ again again ทำไม ทำไงนะ
ให้เส้นมันแบบ
นั่นน่ะที่ที่กูทำ
ให้มันมองเห็นง่ายๆขึ้นนะครับ
ให้ถามอาจารย์เนาะ
ถ้ามันอยู่ที่เส้น grid มันมองเห็นยาก
จานคะ
อาจารย์คะ
จานยกเส้นให้ดูใหม่ได้ไหมคะ
อะไรนะ
ยกเส้นให้ดูหน่อยได้
ยกเส้นให้ดู
เนี่ยยกยกขึ้นมาแบบเนี้ย
ไม่หนูยกไม่ได้อะกดอะไรนะจาน
กดอะไรอะคะ
กดอะไรนะ
คลิกขวาเลือก Control Vertex มันจะมีอีจุดม่วงๆอ่ะ
พี่คะ
อ๋
ให้เลือก
อ๋อเอากูก็กดถูกแล้วนี่
อ
เจอปะ
เจอแล้วครับ
อ่า
ยกขึ้นมา
ไม่ได้นะกูยกบ่ได้ อ๋อ เย้ได้แล้ว
มองไม่เห็น
จริงๆมันมีวิธีแบบ สร้าง curve หลายอันแล้วเอามารวมกันเป็นอันเดียวอ่ะ แต่ว่าแม่งโคตรลึกโคตรยากเลยอ่ะ ก็เลยไม่อยากสอน แล้วอาจารย์ก็จำไม่ได้ด้วย คือแบบ คือถ้าจะเข้าไปดูวิธีทำอันเนี้ยมันต้องแบบ เราต้องไปย้อนอ่ะ ก็คือไม่สอนดีกว่า ทำให้มันแบบเป็นก้อนเดียวง่ายๆดีกว่า แล้วก็เราก็ก๊อปไปวางไว้ที่อีกข้างหนึ่งด้วยนะ
ยกแค่หน้าหลังใช่ไหม่
เอ อ ทีนี้ นิดนึงตรงนี้สำคัญครับ เงยหน้าขึ้นมาดูก่อน อย่างแรกก็คือเราจะย้ายจุด pivot นะครับ ไปไว้ที่ ไปไว้ที่จอยข้อเท้านะ วิธีการย้ายก็คือ ให้เรากด D กับ V ค้างไว้นะครับ D dog V vertex อ่ะ อ่า D กับ V ค้างไว้ แล้วก็ลากขึ้นไปที่จอยข้อเท้า อ่า แล้วก็จัดการ delete history freeze transform ให้เรียบร้อยนะครับ controller ทุกชิ้นต้อง freeze transform นะครับ ถ้าไม่ freeze transform คือเจ๊งเลย
ปีทันฟอร์มเนี่ยไหนนะ
ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นรูปเกล็ดหิมะ
อีกรอบได้ไหม
เกล็ดหิมะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ย
หมด delete
เขาให้อะไรนะ
history ตรงกลาง
อ่ะ ตั้งชื่อตัวนี้ว่า foot controller นะครับ
อาจารย์อย่าเพิ่งดิ
ซึ่งเราจะย่อว่า ซี ที อาร์ แอล อ้อ ลืมลืมลืม เขียนว่า L ด้วย เดี๋ยวมันมี R อีกอันหนึ่ง L อันนี้เป็น L foot control นะครับ
กด V อะไร vertex อะไร
ขอบอกขออีกรอบแล้วกัน
แล้วก็ก๊อปไปไว้อีกข้างหนึ่งก็เป็น R foot control
ก็ไปเลยเหรอ
ก็ ก็ไปได้เลยครับ
ดี ลอง
ทำนี่ทำนี่
น้องเมย์ทันปะ
ก๊อปแล้วไปฟรีก่อน
ไม่ทัน
อ่ะ
แล้วก็อย่าลืม freeze transform แล้วก็
ไม่เหอะไว อะไรสักอย่างแล้วกด
ตั้งชื่อใหม่
วีทันฟอร์มกูก็ไม่จำได้ไม่ตอนแรกเรากด D แล้วกดเลื่อน
เสร็จแล้ว controller เท้า
ขออาจารย์ขออีกรอบนึงจะนี่มันนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้กูทำอะไรกูยังไม่รู้
คือยกฐานเลยนะ
อืมกูยังงงอยู่เลย
มันต้องเรียกว่าวิธีอะไรนะเชื่อม
จานขากลับไปใหม่ได้ไหมกด D แล้วกดอะไรนะคะ
คนดีวาง
เอ่ออาจารย์คะ
ครับ
ขอวิธีอ่าเชื่อมไอ้ controller กับข้อเท้าอีกรอบได้ไหมคะ
controller กับข้อเท้ายังไม่ได้เชื่อมเลยครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้
ตอนนี้วางเฉยๆเลย
วิธีอะไรนะ อ๋อวาง
แล้วมึงทำ
น่าจะไอ้นี่ให้วางไอ้นั่นใหม่คน
จุด pivot อะเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
กด D กด V D กับ V ค้างไว้
อ๋อ
แล้วจุด pilot ไปอยู่ไหนอะจุด pilot ไปอยู่ข้อเท้าเหรอ
ใช่ใช่
คุยอะไรหลายได้
แบบเนี้ย
เนี่ยนะ
ใช่
อืมยัง แล้วก็กด
อ่ะ ได้ยัง controller เสร็จยัง
แล้วกดฟีดเลยปะ
ใช่
เอ้าทำไม error อะกูกดอะไรกูกดอะไร
คือฟอร์ม
เอ้า
อ่ะ
งงเราทำอะไรผิดอ่ะ ทำอะไรละ
ได้ยังครับ เสร็จยัง
เรากดอะไร mirror
อ่าฮะ อ่ะ ทีนี้ให้เอาตัวตัว root ของ reverse joint นะครับ คลิกที่ที่ root ก่อนนะ คลิกที่ root reverse joint ก่อนนะ แล้วก็ไปคลิกที่ controller นะครับ shift แล้วก็คลิก controller นะ แล้วกด P ก็คือให้เอาตัว root reverse joint เนี่ยไปเป็นลูกของ controller นะครับ ก็เลือกตัว root reverse joint เลือก controller แล้วกด P ทีนี้พอเราจับที่ controller ทำนู่นทำนี่หมุนเหมือนอะไรมันก็ขยับตามแหละ
ฮะ
แต่จริงๆมันจะมีมันจะมีต้องใส่
ไม่ใช่อ่ะ
attribute ยกส้นยกปลายเท้าใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ที่ที่เราเคยพูดถึงแต่ว่า sec สองมาเรียนไม่ทันก็เลยไม่ได้ใส่อืมอ่ะเหลืออย่างเดียวละเดี๋ยวใส่ตัว
ทำไมมันไม่ตามวะ
controller หัวเข่าก็ก็เรียนทัน
มึงอย่างนี้ปะ
sec อื่นละ
เส้นกูไม่ตามไหม
อะไรนะ
ดีละเลิกไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูที่รับน้องด้วย
อ้าว ไม่เป็นไรน้องเมย์พี่ยังมี
กูจะเป็นบ้ามึงทำไมกูกด
อาจารย์ไก่ถ่ายรูปใบเซ็นชื่อมาแล้วก็บอกว่า
มันมันมันกด mirror ไม่เห็น
ได้ได้ได้
มีเซ็นชื่อนะอาจารย์
มันขึ้นมาให้เลยอ่ะมันต้องมันต้องกดไอ้นี่เอา
กด control D เอา
<laughs> ก็เลยต้องไป
ไม่ฝากเช็คชื่อไม่ได้เหรอ
ไปบังคับ
คือมันก็โค้งอย่างนี้เหมือนกันเลยอ่ะมันไม่อ๋อแล้วกด
ใช่
อ่ะถัดไปนะครับ
เดี๋ยว
ได้ยังพาเลนได้แล้วใช่ปะ
ได้
แยกดีๆนะ
เฮ้ย
อันไหน parent อันไหน constraint
ทำไมไม่ตามมาวะสัตว์
กดกดไอ้นี่ยังไอ้
parent คนละอันกันนะครับ
กด control ก่อนหรือกดอะไรก่อนอะ
หนูเห็นเพื่อนหนูกดนี้
กดไอ้นี่ก่อนข้อเท้าก่อนแล้วค่อย controller
อ่ะ โอเค ถัดไปนะครับ เราจะสร้าง controller อีกแบบหนึ่ง จะเป็น controller หัวเข่านะ เราจะสร้างสองอันก็คืออันนึงเป็นตัว
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตรงนี้จะไปเลยเนี่ยไม่ไม่เห็นไปเลย
L อีกอันนึงเป็นตัว R นะครับ
นี่ไง
ไม่กูหมายถึงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
มันมันไม่ไปไม่ใช่
ตัว L วิธีการสร้างก็คือเราจะไปที่
ของกูมันเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนที่เดิมนะ Curve Surface นะครับ
ไม่เห็นมึงดึงแล้วมึงไปอะก็กูไม่ไป
เลือกอันที่สามที่ชื่อว่าอี
อ๋อต้องกด controller เนาะ
พี Curve ทู ให้กด กดงี้ กด double click ที่เครื่องมือ มันจะขึ้น option ขึ้นมา
อืม
กดเลยนะ
กดอะไรนะอาจารย์
ไม่รู้
double click ที่เครื่องมือมันจะขึ้น option ขึ้นมา
ตามไม่ทัน
อ่า
มันจะเป็นบ้าไอ้มั่ว
อันที่ชื่อ อี พี Curve นะครับ อันที่สามใน shelf อะ
ค่ะ
กด
อ๋อ
ทีนี้ ไม่ต้องทำตามนะ เดี๋ยวเรากดให้ดูก่อนนะ ก็คือ อี พี Curve อะ วิธีการทำงานของมันคือ เวลาเราจิ้มจิ้มจิ้มลงไปอะ มันจะกลายเป็นเส้นโค้ง ซึ่งเราไม่ได้อยากได้ฟอนต์เส้นโค้งนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน option ของมันก่อนนะครับ ให้เป็น จากสาม cubic ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่ง linear อ่ะ เปลี่ยนเป็นหนึ่ง linear นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะ เขียนลงไปอ่ะ ให้เรากด X ค้างไว้เพื่อ snap กับเส้น grid นะครับ มันจะได้ตรง มันจะได้ดูดีหน่อย แล้วก็วาดให้เป็นรูปตัว L แล้วก็ enter แบบนี้
อันนี้คือทำเลย
อ่ะ ลองดู
นี่ด้านไหนวะอาจารย์ด้าน front หรือว่าด้านบน
ฟอนต์ครับ
X แสดงเป็นเส้น
ตอนไหนนะ
ถ้ามันตัวย้ายใหญ่
เนี่ย เปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่ง linear ยัง อ่ะ เปลี่ยนแล้ว แล้วก็เรากด X ค้างไว้ แล้วเราก็จิ้มวาดให้เป็นรูปตัว L แล้วกด Enter พอวาดเสร็จกด Enter ถ้าเกิดจิ้มผิดตรงไหนกด Backspace ได้นะ มันจะย้อนไปจุดเดียว
เดี๋ยวนะอยากกด control Z ตัว L กูเริ่มเลยอ่ะ
ได้ปะ ได้ตัว L ยัง
อ๋อ
ได้แล้วค่ะ
ได้ตัว L แล้วนะครับ ทำอย่างนี้นะ
ใหญ่ใช่ไหม
ให้เริ่มต้นกด Center Pivot ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กด V ย้ายไปที่ตรงกลางหัวเข่า สเกลให้ได้ขนาดที่ไม่ใหญ่มากอะ
อือฮึ
แต่อย่าให้เล็กถึงขนาดที่แบบกดไม่โดนนะ แล้วก็เลื่อนมันมาด้านหน้าให้ห่างจากหัวเข่า
เกลให้เล็กเลย
อ่า
เลื่อยมันมา
เนี่ยนะครับ
เสร็จแล้วก็ Freeze Transform นะครับ พอย้ายตำแหน่งสเกลเรียบร้อยแล้วก็
อ้าว
Freeze Transform
ไอ้เหี้ย L ผิดข้างอ่ะ
เอาไว้ข้างหน้าขนาดไหน
หน้าหน้าขณะที่คิดว่าเวลายกขาขึ้นมาแล้วเข่าจะไม่มาแทงโดนอ่ะ
อ๋อ L ก็ถูกด้านเลย
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยแบบว่าถ้าเกิดเราจะยกเข่าขึ้นมาแล้วเข่ามันต้องไม่แทงโดนตัว L อ่ะ
อ๋อ
มันต้องห่างพอที่เข่ามันจะไม่โดน
อืม
อาจารย์กด L ให้ดูหน่อยกดตรงตัว L ให้ดูหน่อยได้ไหมอ๋อขอบคุณค่ะ
ดูดูอะไรอ่ะ
หนูจะดูว่าไอเรียกว่าอะไรไอ้นั่นอะ
ทำไมระดับเนี้ย
ไอ้นั่นไหนอ่ะ
ไอตรงขยับมันอยู่ไหน
ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นน่ะ <laughs> คุณจะรู้อ่ะไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
อ่ะ ก็ตัวนี้ตั้งชื่อว่า L knee controller นะครับ
L นี้
L D
L จริง
เออ
E R ฝั่งนู้นอ่ะอ่า
ถ้าเกิดใครเสร็จตัว L แล้วก็วาดตัว R ต่อได้เลยนะ
อ่า
หาวิธีวาดกันเองนะตัว R
เอาแล้วไหนนนท์โชว์ดิ
เพราะว่ามันต้องขีดทีเดียวให้ได้ R ใช่ป่ะ
ดิวขออาหน่อย
คือเลยเลยไปเลยอ่ะเลย
อ่าห้า
L ไปเลย
อ่า
โอเคอา L เอาแล้ว
ลืมลืมจบอีกโอ้ยเหี้ย
R เล็ก
เอาแค่อ่านออกก็พอเนอะอาจารย์
R เล็กได้ไหมจ๊ะ เพื่อนเหมือนตัว R ป่ะ
อืม
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูจะบ้า
เอาหายหมดเลยเอาเอากด
นี่ไป control C ก็
กดซี Control C กันเหรอไม่เขียน L เขียน
อ่านออกแหละเหนื่อย
C C อ่า
อ่านระวัง
อ่าอ่าห้า
อ่านระวังนี่หมายความว่ายังไง
โอเค
เฮ้ยมันก็ดูดีแหละมีชาติอยู่ อุ้ยไม่ได้มองตอนอาจารย์เขียน
อยากกินแล้วเหรอ
อาจารย์เขียนไปแล้วดิเฮ้ย
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
อ่ะก็อย่าลืมนะครับ ก็ Center Pivot Freeze Transform อะไรให้เรียบร้อยหลังจากที่ทำเสร็จนะ
แล้วกด enter เหรอ
แล้วก็ตั้งชื่อว่า R Knee Controller นะ
ต้องหาดูหนึ่ง
เอามาส่งอาจารย์ดิ
ไงว่าตัว R ได้ปะ
วิวไหนอาอาหายไปแล้วอ่ะ
นี่ไง
ไม่รู้เรื่องมันไม่มี
มันเหมือนลูกศรชี้
ไม่ไม่หรอกมันเป็นฟอนต์ไงฟอนต์ฟอนต์
แล้วก็
น่าถึงวันตัวอาร์โลบอก
กลับไปที่ shelf model
หยุดที่นะ ในหัวมีแต่โลบอกแล้วหรือไงฮะ
ไม่ได้เหรอ
อาเล็กได้ไหมอาจารย์
ไม่ก็เหรอ
ชา
แม่
ชา
ตัว R เป็น R เล็กแต่ L เป็น L ใหญ่
แต่เพื่อนไม่มีความสมดุลเลยอะ
นี่ไงเพื่อนยังวาดตัว R สวยเลย
เออ
เออ
ไหนบัวขอดูตัวอาหน่อยดิ
อาเล็กเราเหรอ
นี่เป็นงานเดียวของลิกที่ได้ใช้ทักษะการวาดรูปนะ
เอาก่อนไหนตัวอาขอดูอาหน่อย
อ่ะ
ดูตัวอา
ซูมซูม
อืม
ชี้อ่ะทำไมสวยอ่ะ ก๊อปได้ปะ
ได้ปะ
ถ้ามี AirDrop นะโยน
โอ้กว่าจะ AirDrop ไฟล์ส่งไปให้กว่าจะเปิดกว่าจะอะไร
นั่นที่เห็น
หิวอะกูอยากกินก๋วยเตี๋ยว
กูอยากกินขอยืมกล่องกล่องไว้แป๊บนึงได้ปะ
ได้เอาไป
ไปไหนน้องไปไหนพวกน้อง
สุดท้ายนะครับก็คือ
แล้วเสียงดังนั่นน่ะ ดังก็บอก
เดี๋ยวเราจะเอาตัว L นะครับ มาควบคุม ไอ เค ที่ ที่อยู่ที่ขาข้างซ้ายนะครับ เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไว้ใช้ควบคุมไอ้ไอ้เส้นสีขาวๆเนี่ย ซึ่งไอ้เส้นแหลมๆขาวๆเนี่ย มันจะชื่อว่า pole vector นะครับ วิธีการก็คือให้เราเลือก controller เลือก ไอ เค แล้วก็ ไอ เค ที่ข้อเท้านะ แล้วก็ไปที่ constraint เลือกอันที่ชื่อว่า pole vector อ่ะ เลือกก่อน
ค่ะ
เลือก controller L เลือก ไอ เค L เล็กนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ constraint แบบ pole vector แล้วก็คลิกได้เลย คลิกเสร็จมันจะต้องมีเส้นวิ่งจาก pole vector วิ่งมาที่ตัว L นะ
อ่ะ
P
โอ้อ๋อ
P O
วิดีโอคอล
ได้ปะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ครับ
ครับได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวทำที่อีกข้างหนึ่งให้ดูนะครับ
ลืมเปลี่ยนชื่อไอ้เหี้ย
ก็คือเลือก controller เลือก ไอ เค ที่ข้อเท้านะ แล้วก็ constraint แบบ pole vector
โอ้
โอ้
แทงฟ้ากูเลย
มันจะมีเส้นลงมา เดี๋ยวสอนวิธี test อีกทีหนึ่ง กดก่อน อ่ะ
อ่า
วิธีการ test นะครับ ให้จับ controller ยกขาขึ้นมานิดนึง แล้วกดที่ตัว L ดูว่าโยกซ้ายโยกขวาแล้วหัวเข่าหันตามไหม
เฮ้ยตามโอเค
ถ้ายกขึ้นมาแล้วหัวเข่าหันตามคือถูกนะครับ
ฮะ
อ่ะ เสร็จแล้ว
อะไรนะทำทำไมมันหมุนนะ
ก็ เอากด Z กลับไปที่เดิม แล้วก็เซฟ
เสร็จแล้ว
เอ่อ
ชิบหายแล้วทำ
โฮเวกเตอร์ฟินิช
ทำไม ทำไมมันหมุนเฉยๆอะทำไมมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ยกตามหรืออะไรวะกูทำอะไร
เสร็จแล้ววันนี้ โอเคเราเรียนเร็วกว่า sec สองอยู่หนึ่ง
ได้ได้
อ้าว
ชั่วโมง
เฮ้ย
เพราะว่าเราเก่ง
เพราะเราคนน้อยกว่า
มึงมึงขยับเข่าใหม่ดิ
เรามั่วเอง
มึงขยับ L R นั่นอะขยับดิ
อาจารย์ก็รู้เราผีอีกรอบหนึ่ง
สมมติอันนี้ใช่ปะ
แล้วก็มีต้องมีความเก่งสำหรับอาจารย์บ้างแหละ
เลือก controller ก่อน
หนึ่งในใจ
แล้วก็เลือก ไอ เค กดที่เส้นดิ ไอ เคอยู่ตรงเส้น
หนังก็หลังห้อง มูเดินไกล
เส้นที่มันแทงออกมา อ่ะไปเลือก controller ก่อน
อ๋อ
controller ใหญ่
ได้ยัง
แค่นี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
อ่ะเลือก
เออ
แล้วก็ constraint
คงไปแบบแอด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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
pole vector เส้นลงมาแล้ว เราโยกดูดูว่า
หมุนเลย
จับซ้ายขวา
เฮ้ย
ตามไหม ตามแต่ขามันสั้นเลยโอเค ถ้าเกิดใครใครทำไว้ข้างเดียวกันบ้านก็คือไปทำอีกข้างหนึ่งซะ
ต่อไป
แต่ถ้าเกิดใครเสร็จทั้งสองข้างแล้วก็คือไม่มีกันบ้าน
เย่
ต้องไปจัดโมเดลให้ตรงกัน
ส่วนมืออะส่วนมือกี่กี่นิ้วก็ได้แต่
ก็ไปเคลียร์โมเดลมาให้มันมีเส้นเท่ากับกระดูกแล้วกันนะ
ต้องมีนิ้ว
แล้วก็ใครกางขาก็ไป
เสริมกลางขา
ไปทำให้ขาตรงซะ ส่วนไอ้พวกที่ไม่มีโมเดลคราวหน้า เอาของจริงมานะ
กูน่าจะต้องปรับตรงนี้กลางให้มัน
เปิดตำราใหม่
เฮ้ยได้กินข้าวคอหมูย่างแล้วเออปิดอีก
โอเค เท่านี้แยกย้ายนะครับ คราวหน้าจะเริ่มเช็คชื่อแล้วนะ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ มีเครื่องมือใหม่ จริงๆเครื่องมือใหม่มาทุกคาบอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรขาดแหละ
มีไหม
ช่วงเนี้ย
ยังไม่ขาดแล้วเปลี่ยน
มา จานครับผมครับ
ครับ
เออเดี๋ยวก็หวัดดีอีกรอบหนึ่ง
เดินเดินคณะ
midterm
บิวช่วยด้วยช่วยด้วย
ส่งส่ง midterm ครับ ส่งตอนที่แบบเสร็จทั้งตัวเลยอะทีเดียวสามสิบคะแนน
ไอ้ไอ้ที่ทำอยู่นี่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เชีย
ไปปั้นใหม่ดิ
อ่ะ
ไอ้ที่ทำอยู่นี่คือ midterm นะ
ครับผม
สามสิบคะแนนนะครับ
เรื่อย
ใช้กดเส้น
อะไร
ตรง
ตัวอะไรทำอยู่แหละ
ตอน
วิธี